สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูห้องใหม่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ Noble Around Ari นะครับ วันนี้ก็พามาดูห้องไม่ใหญ่นะ ห้องประมาณ ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ผมว่า unique นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพื้นที่ไม่เยอะ แต่จะจัดฟังก์ชันยังไงให้ได้ครบ แล้วก็จะใส่พวก trick เล็กๆ น้อยๆ ในการตกแต่งห้องให้มันดูพรีเมียมขึ้นนะครับ ในพื้นที่ที่ไม่มากนักนะครับ เข้ามาโซนแรกก็จะเป็นโซนของครัวนะ อย่างครัวเนี่ยทาง Noble เขาบิวมาให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็มีตู้รองเท้า มีช่องเก็บของอะไรค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในความเป็น Noble Around Ari เขาก็จะใช้พวกสีดำๆนะฮะ เป็นแบบไม้สีเข้มๆตัดกับสีขาวให้มันเข้ากับ exterior ดังนั้นในพวกเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย ทาง owner ก็เลือกมาเป็นสีเข้มๆนะ มันจะได้เข้ากับธีมครัวนะครับ โอเค เดินเข้ามานะครับ สิ่งแรกที่จะสังเกตก็คือผมจะมีการตกแต่งโดยใช้ skirt นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skirt เป็นบัวเป็นคิ้วขึ้นมานะ แต่ว่านี่เป็นงานทาสีนะครับ โจทย์ของห้องนี้คือปล่อยเช่านะ ดังนั้นถ้าเราใช้ทาสีเนี่ย มันก็แข็งแรงกว่านะครับ ขีดข่วน ทนรอยขีดข่วนได้ดีกว่าวอลเปเปอร์นะครับ มาที่โซนทานข้าวนะ โซนทานข้าวเนี่ยก็วางโต๊ะกินข้าวนะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะหินอ่อนนะครับ ก็พยายามชิดมุมนะ เพราะว่าต้องการเปิดพื้นที่ตรงกลางระหว่างครัวนะครับ แล้วก็เราก็ทำหินอ่อนเนี่ยเป็นมนโค้งตรงนี้นะครับ มันจะได้ดู friendly นะครับ แล้วก็พื้นที่มันก็ดูเปิดดูกว้างนะครับ แล้วก็ในการเลือกพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ย พวกนี้ก็เลือกเป็นเก้าอี้นะฮะ นี่เก้าอี้ก็เป็นทรงแบบ ให้มันดูโปร่งๆ มีโครเมียมนิดนึงอะไรเงี้ย ดูสีหนังหน่อย มันจะได้มีวัสดุที่มันผสมผสานกันนะครับ มีหินอ่อน มีหนังนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในห้องมีผ้า มีกระจกอะไรเงี้ยนะ มันก็จะดูเต็มดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ โต๊ะหินอ่อนสีดำนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีกระจกนะ กระจกก็ใส่ accent สีทองเข้าไปหน่อยนะครับ เป็นกระจกอยู่ตรงกลางนะ มันจะได้ดูมี sculpture อะไรในห้องบ้าง มันจะได้มีจุดเด่นนะครับ แล้วก็ถ้าโซนนี้เพื่อนๆมองขึ้นไปนะฮะ เราจะมีการใส่เป็นตู้เก็บของไว้ให้นะ อย่างนี้ก็เป็นตู้เก็บของหน้าบานกระจกนะครับ ตู้เก็บของเนี่ยเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยนะครับ ด้วยความสูงของห้องเนี่ยมันอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เราใส่ตู้ข้างบนเนี่ยระยะหัวเราก็ยังไม่ชนใช่ไหม แล้วก็ตู้เนี่ยก็ยังมีซ่อนไฟด้านล่างนะ มันก็ทำให้โซนทานข้าวมันดูสว่างดูน่าใช้งานขึ้น แล้วก็เก็บของได้นะ อาจจะต้องปีนนิดนึง แต่ว่าผมว่ามันก็เป็น เป็นของที่เรานานๆใช้ทีก็ขึ้นไปหยิบก็ได้นะครับ คอนโดพยายามใส่ฟังก์ชันเก็บของให้มันเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็อย่างมุมตรงนี้เราก็ทำเป็นมุมโค้งให้นะ คือมันไม่ชนหรอก แต่ว่าใส่เป็นมุมโค้งไว้ก็ดู friendly ดี นะครับ ในพื้นที่ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรของทาง Noble เนี่ยเขาก็มีการกั้นโซนนะอย่างโซนครัวโซนทานข้าวเนี่ยเขาใช้กระเบื้องนะครับ แล้วก็มีบานเลื่อนปิดนะ ตรงนี้ปิดปุ๊บก็ทำครัวได้จริงจังนะครับ เป็นบานเลื่อนสามตอนนะ พอปิดเสร็จเนี่ย กลิ่นมันก็ไม่เข้าห้องนะ หรือว่าเราจะดักแอร์คือเปิดแอร์ ในพื้นที่มันแคบลงก็ปิดหน้าต่างเออปิดบานเลื่อนตัวนี้ได้นะครับ โอเค ถัดมานะครับ ตรงนี้เป็นโซนของ living room นะครับ มันก็ ยี่สิบแปด ตารางเมตรอ่ะ มันก็เป็น living กับ bedroom ที่รวมกันอยู่นะครับ แต่ส่วนแรกเลยที่อยากจะให้เพื่อนๆมาดูนะฮะ ก็คือเรามีการทำผนังนี้ใหม่นะ ก็ต้องบอกว่าผนังเนี่ย มันจะเป็นผนังที่เก็บงานระบบเข้าไปด้วยนะครับ อย่างจริงๆด้านหลังเนี่ยถ้าเพื่อนๆมองเนี่ย มันจะมีเสา มีหลืบเสา มีอะไรอยู่ เราก็พยายามจะเก็บงานตู้นะ ก็คือเราทำตู้ทำผนังเนี่ยให้มันผนังมันดูเรียบนะครับ พอผนังมันดูเรียบเนี่ยมันจะดูตั้งใจดู ครบสมบูรณ์กว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็เว้นช่องทีวีไว้นะครับ จริงๆวางใส่ทีวีได้ใหญ่ถึง ห้าสิบห้า นิ้ว อันนี้เราแขวนแค่แบบ สี่สิบเก้า นิ้วนะครับ มันยังเหลือพื้นที่ นะครับ แล้วก็ที่บอกว่ามันเป็นตู้และผนังนะครับ ก็คือผมกดออกมานะ ก็จะเปิดดูช่องเก็บของข้างในนะเนี่ย มันก็จะเป็นตู้เก็บของข้างในหมดเลย นะครับ เนี่ยมีที่เก็บของนะครับ ก็เก็บของได้ เยอะหลากหลายนะครับ ก็เป็นตู้สูงเลยนะ ตู้เต็ม เราใช้เป็นหน้าบานกดกระเด้งนะครับ ผนังจะได้ดูเรียบไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะ ด้านบนนี่ก็ยังเป็นช่องเก็บของนะ สังเกตตรงนี้ที่มันว้าวเนี่ยมันคือเสานะครับ แล้วก็เราก็ยังทำช่องเก็บของขึ้นไปนะ ก็พยายามจะ ใส่พื้นที่เก็บของให้มันเยอะนะ ด้านล่างนะ ด้านล่างเป็นพื้นที่เก็บของ แต่ว่าจะเป็นเก็บงานระบบ เก็บพวกกล่องอินเทอร์เน็ต เก็บอะไรเงี้ยก็เก็บอยู่ข้างล่าง นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เราก็ยังเป็นปลั๊กฟงปลั๊กไฟเลยนะ แล้วก็ใส่ไว้ให้ลูกค้านะครับ ก็คือพยายามไม่กั้นพื้นที่ทิ้งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมด้วยดีไซน์เนี่ย เพราะว่าผมต้องการจะประหยัดพื้นที่ที่อยู่ปลายเตียงนะ คือห้องเนี้ยพื้นที่มัน ยี่สิบแปด ตารางเมตรใช่ไหม มันมีทั้งเตียง มีทั้งโซฟา มีทั้งตู้ทีวี ถ้าเราทำตู้ทีวีหนาเกินเนี่ย สุดท้ายไม่เหลือที่นะ เราพยายามจะ save ที่ให้มันมากที่สุด นะครับ แล้วก็ระยะดูทีวีนะก็กำลังโอเค แล้วก็ผมเดินไปเดินมาได้อยู่นะครับ ระยะเดินในห้องคือโอเค นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูอีกนิดนึงความพิเศษของห้องนี้นะครับ ก็คือ นี่ผมเปิดระเบียงให้ดูเนาะ ระเบียงเนี่ยก็เปิดได้กว้างนะครับ เป็นบานสามตอนนะ ตัวระเบียงก็เป็นสไตล์ Noble นะฮะ อาจจะไม่ไม่ได้ลึกมากมาย แต่ว่าตากพงตากผ้าอะไรได้แน่นอน แล้วก็ หน้าห้องห้องนี้มันหน้ากว้างนะ มันก็ได้กระจกเต็ม แล้วก็วิวเนี่ยถ้าเพื่อนๆมองออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นวิวของ Pearl Tower นะครับ มองไปที่สวนส่วนกลางด้านล่างนะ ชั้นนี้อยู่ชั้นสามนะครับ มันก็วิวกำลังสบายๆ ห้องไม่ได้ชั้นสูงมากนะครับ ห้องราคาไม่ได้แพงมาก แต่ว่าผมว่ามันได้วิวสวนนะครับ ได้ฟังเสียงน้ำ มันจะมีน้ำพุอยู่ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ย มันก็จะเป็น benefit ของการอยู่อาศัยในห้องนี้นะครับ แล้วก็เวลาช่องแสงมันใหญ่ ผมว่ามันก็ได้ความสว่างของห้องดี นะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นๆต่อไป ครับ ก็เพื่อนๆสังเกตนะครับ ช่องแสงที่ทาง Noble เนี่ยเขาก็ให้กระจกแบบว่าบานเต็มเลยนะ แล้วก็กว้างถึงปลายเตียงเลยนะครับ ก็ได้ได้แสงสว่างธรรมชาติเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงเนี้ยผมมีการใช้ม่านนะ ม่านโปร่งเนี่ยผมก็ใช้เป็นม่านโปร่งสีเทาหน่อย เพื่อจะคุม mood and tone ให้มันดูเก๋ นะครับ ก็ เป็น material selection ที่เลือกตรงนู้นตรงนี้นะ แล้วก็ถัดมานะตะกี้ยังไม่ได้อธิบายนะ ก็คืออย่างโซนตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนว่ามันเป็นมุมที่อาจจะอับของห้องนิดนึง ผมก็มีการเพิ่มกระจกนะ อย่างนี้ก็ไปซื้อกระจก freeform นะ แล้วก็เอามาติดตั้งนะ มันก็จะทำให้มันดูมีมิติมีความกว้างมากขึ้นนะ ห้องมันจะดูไม่อึดอัดนะครับ ถัดมายังไม่ได้พูดถึงเรื่องโซฟานะครับ โซฟาในห้องนี้ก็ผมก็เลือกโซฟาที่ขนาดมันกำลังดีนะ รู้ว่ามันเป็นเตียง ห้า ฟุตใช่ไหม โซฟาก็กว้างประมาณเมตรห้าสิบนี่แหละนะครับ แล้วก็ความพิเศษของโซฟาตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นโซฟาที่มันจะไม่มี arm ฝั่งนี้เห็นไหม นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นฝั่งที่เราสัญจรนะ เราเดินไปเดินมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เวลาเรานั่งอะไรจากฝั่งนี้มันก็นั่งได้เลย นั่งง่ายสบาย นะครับ แล้วก็โซฟาก็เลือกโทนที่มันแบบดู relax นะครับ ดูแบบเตี้ยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเตียงอยู่ด้านหลังใช่ไหมโซฟาก็เตี้ยนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่บังทีวีกันนะครับ ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ selection ที่เลือกมานะครับ ของอีเกียนะ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทเองนะ โอเค ถัดมานะครับ ที่ผนังหัวเตียงนะ จริงๆ ผนังหัวเตียงห้องนี้เราพยายามจะ save space นะครับ อย่างที่บอกว่าระยะปลายเตียงเนี่ยค่อนข้างมีผลนะครับ ก็เลยจะใช้วิธีทำฐานเตียงเนี่ยที่ดันชิดกับหัวเตียงไปเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของงานตกแต่งนะก็ยังมีพวกผนังลูกฟักอะไร มีกุ้นบัวอะไรอยู่นะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมองไปด้านบนนะ เรามีการเซาะฝ้า นิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะซ่อนไฟ แอล อี ดี จากด้านบน แล้วก็ แอล อี ดี เนี่ยมันก็จะวิ่งต่อไปที่รางม่าน ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆนะ เพื่อจะเพิ่มไฟนะครับ ให้ห้องมันดู สว่างขึ้นดู glow ขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้เพดานหัวเตียงเนี่ยมันดูสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ การซ่อนไฟก็ช่วยเพิ่มมิติให้ห้องนะครับ แล้วก็มีใส่โต๊ะหัวเตียงนะสองฝั่งนะครับ ก็ระยะเดินรอบเตียง ห้า ฟุตก็กำลังดีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซนแต่งตัวแล้วนะครับ Noble เขาก็จัดฟังก์ชันมาได้น่าสนใจนะ อย่างอย่างโซนแต่งตัวเนี้ยเขาก็มีการใส่พวกตู้เสื้อผ้ามาให้นะครับ ตู้เสื้อผ้าก็ให้มาค่อนข้าง ค่อนข้างครบนะ ตู้เสื้อผ้าคือ มีไฟเปิดได้แล้วก็เขาบิ้วสุดถึงฝ้าเลยนะครับ สูงสองเมตรเจ็ดสิบเขาก็ทำให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ walkway ที่เราทำมานะเราก็ยังทำบัวตัวบัวผนังเนี่ยวิ่งมาตลอดแนวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อกระจกเงานะ กระจกเงาก็พยายามเลือก shape ที่มันเป็นออร์แกนิกนิดหนึ่ง อันนี้จากไทยวัสดุ นะครับ ก็เอากระจกเงามาติดเผื่อจะแต่งตรงแต่งตัวแล้วดูตัวเองก่อนออกจากบ้านนะครับถัดเข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำกัน ห้องน้ำนะครับในฟังก์ชันที่ทาง Noble เขาจัดมานะ ห้องน้ำมันก็จะเป็นโซน shower นะฮะก็แบ่งโซนแห้งโซนเปียกหมดแล้วแหละนะครับโซน shower ก็พื้นที่อาบน้ำกำลังดีนะครับ แล้วก็อย่างพวกสุขภัณฑ์นะสุขภัณฑ์เขาก็ให้เป็นแบบ washless นะครับ คือแบบเสียบปลั๊กมีกดปุ่มอะไรได้นะ แล้วก็มีพวกที่เก็บของเก็บของอะไรก็ถือว่าทาง Noble เขาจัดพื้นที่ตรงห้องน้ำมาได้กำลังดีนะ ห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตร ห้องน้ำใช้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ใช้เป็นบานเลื่อนนะครับ อันนี้ก็ใช้บานเลื่อนนะ มันจะได้ประหยัดพื้นที่นะบานเลื่อน pocket ก็เข้าไปในตู้เสื้อผ้านะ คือเขามีการวางฟังก์ชันของห้องเนี้ยออกมาได้ค่อนข้าง ผมว่าโอเคเลยนะ คือเป็น ยี่สิบแปด ตารางเมตรที่ได้ฟังก์ชันครบแบบ one bedroom นะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราสรุปกันนะครับ ครับ นั่นก็คือทั้งหมดของห้องที่ Noble Around Ari นะครับ ผมว่า ใน detail การตกแต่งนะ คือยิ่งห้องที่ขนาดมัน ไม่ได้ ใหญ่มากเนี่ย ห้องแบบ ยี่สิบแปด ตารางเมตรอะไรเงี้ย detail ของ interior มันก็ต้องมีการใส่ในรายละเอียดนิดหนึ่งนะ อย่างเช่น พวกวิธีเก็บของนะครับ เราก็พยายามบิวตู้เก็บของเหนือโต๊ะทานข้าว เพิ่มตู้ที่ข้างทีวีอะไรเงี้ยเพื่อให้พี่ที่เก็บของมันเยอะห้องจะได้ไม่รกใช่ไหมแล้วก็การ save space นะครับ save space หมายถึงว่าจริงๆในงาน interior เนี่ยสามเซนห้าเซนสิบเซนอะไรเงี้ยมันมีผลหมดนะครับ อย่างเช่นหัวเตียงเงี้ยถ้าเรามีบุผ้าออกมาเงี้ยมันก็หนาออกมาอีกสิบเซนมันก็จะมากินพื้นที่ปลายเตียงอีกสิบเซน นะครับก็พยายามจะตัดทอนนะครับส่วนที่มันไม่จำเป็นออก หรือว่าพวกอย่างตู้ทีวีเนี่ยสังเกตผมทำตู้ทีวีให้แบบ ทีวีเว้าเข้าไปนะครับผนังมันดูเรียบอะไรเงี้ยก็คือทำให้เก็บตำหนิห้องแล้วก็ทำให้มัน save space ด้วยแล้วก็ได้พื้นที่เก็บของด้วยนะครับหรือว่างานพวกอย่างงานไฟอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ ตรงโต๊ะทานข้าวเราก็มีไฟวิ่งนะครับ ตรงหัวเตียงเราก็มีไฟวิ่งนะครับ หรือว่าตรงบางรางม่านเนี้ยเราก็มีไฟวิ่งนะครับ ก็คือพยายามจะใส่พวก ไฟนะ indirect light เพิ่มเข้าไปให้ให้กับห้องลูกค้านะ มันจะได้ดูสว่างดูโกลมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของพวกงานกระจกนะ อย่างกระจกเนี่ยห้องนี้อาจจะไม่ได้มีงบมากมายที่ไปทำกระจกบิวเต็มผนังใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะใช้วิธีกระจกแขวนตรงข้างโซฟากระจกแขวนตรงทางเดินแต่งตัวอะไรเงี้ยมันหรือกระจกแขวนตรงโต๊ะทานข้าวอะไรเงี้ยกระจกมันก็หยอดเข้าไปในตำแหน่งต่างๆนะครับ คอสมันก็ไม่สูงแต่ว่ามันได้ห้องที่ดูมีมิติดูกว้างขึ้น นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับห้องที่ Noble Around Ari ใครสนใจตกแต่งห้องกิ้งก้างกันมาได้นะครับโทรมาได้ add ไลน์มาได้นะครับเอ่อตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Why Buy This Condo ด้วยละกันนะครับก็พยายาม สร้างผลงานออกมาให้เพื่อนๆมาดูกันนะก็อยากให้ผมไปทำห้องสวยๆที่ไหนอีกก็บอกกันมาได้นะครับโอเควันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ